สวัสดีค่ะทุกคน ครูโรสอยากจะบอกทุกท่านว่า ภูมิใจมากที่มีชุดไทยเยอะมากเลยค่ะ ที่มีชุดไทยเยอะมาก ครูจะบอกว่าการแต่งตัวบุคลิกภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้ขณะนี้ครูกำลังรีดผ้า ดูพวกเราครูรีดผ้านะนะครูจะบอกว่าครูรีดผ้าแล้วครูก็ดูชุดไทยแล้วครูก็ภูมิใจมาก พี่น้องฟังนะ ถ้าหากเสื้อผ้าชุดไทยได้รับการเย็บที่ทั้งข้างในและข้างนอก จะดูดีและดูสวยงามมาก นั่นคือเปรียบเสมือนความสวยงามที่ออกมาจากข้างในและภายนอก แต่สำหรับบางอย่างราคาถูกมาก สีเขียวอันนี้ก็สวยค่ะ มองข้างนอกสวยค่ะ แต่ข้างในไม่มีไส้ หมายถึงว่าไม่มีเสื้อข้างในไม่มีการอ่าอ่าทำข้างในให้แน่นหนา แบบนี้ดูสวยแต่ว่าไม่คงทน เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนเราอะหมอนวดไทยมรดกโลก ถ้าเราอยากให้ลูกค้ารักเราและประทับใจเรา เราจะต้องสวยทั้งข้างนอกและข้างใน ครูจะบอกว่าทุกคนอะไม่มีใคร perfect แต่ขอให้เราทำให้ดีที่สุดนะทำให้ดีที่สุดแล้วที่สำคัญ ลูกค้าชอบถ่ายรูปกับหมอนวด แล้วส่งไปให้เพื่อนๆ เวลาเขามีความสุข ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ลูกค้าให้โอกาสเราแค่ครั้งเดียว ในความประทับใจ first impression ดังนั้นคุณจะสร้าง first impression ยังไง ให้ลูกค้ามีประสบการณ์ว่า อู้ฉันได้มานวดกับหมอนวดที่ดูสง่าและดูสดใสแบบนี้ค่ะ มีพลังงาน energy ที่ดีครูจะบอกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ motivate yourself the first นะ แล้วเราจะทำให้คนเนี่ยมีความสุขและรักเราครูโรสรักอาชีพพยาบาลครูโรสรักอาชีพหมอนวดไทย แต่บทบาทการทำงานแตกต่างกัน แต่เราทีมแพทย์พยาบาลและทุกคนล้วนต้องการให้ประชาชน มีความสุข มีสุขภาพดี มีการดำรงชีวิตได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นความเชื่อในวิชาชีพสำคัญมาก ถ้าคุณมีความเชื่อที่ถูกต้อง ชุดความคิดของคุณก็จะถูกต้อง แล้วแสดงออกอารมณ์ความรู้สึกถูกต้อง พออารมณ์ความรู้สึกถูกต้อง คุณก็ส่งต่อการกระทำที่ถูกต้องเช่นกันค่ะครูโรสอยากฝากถึงหมอนวดไทยมรดกโลกว่าเรามาตื่นตัวกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับอาชีพหมอนวดไทยมรดกโลกกันนะคะ รักนะคะสวัสดีค่ะ